ครับไฟล์คู่มือซ่อม มีหลายรุ่นนะ อ่า มีทั้ง Honda Yamaha Suzuki นะครับคู่มือซ่อมมีทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถบรรทุกมันเถอะแล้วก็คู่มืออบรมด้วยต่างๆแล้วก็ เป็นไฟล์ วี โอ ก็มี นะครับเป็นไฟล์ วี โอ สื่อการเรียนรู้ต่างๆ จะรวบรวมไปให้ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่รวมๆผสมผสานกันไปทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งไฟล์มีเยอะมาก ครับเยอะมากให้ดูว่าเยอะมากเลย ก็แฟลชไดรฟ์ สามสิบสองกิก นะครับคือสิบหกกิกก็พอแต่ว่า ได้แค่คู่มือซ่อมนะครับสิบหกกิกแล้วก็สามสิบสองกิกก็คือจะมี วี โอ สื่อ ต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นสื่อการต่อประกอบเครื่องยนต์ต่างๆเนี้ยต่อประกอบเครื่องยนต์ของ รุ่นต่างๆตรวจเช็คระบบไฟระบบหัวฉีด คู่มือ นะอันนี้ก็เยอะอยู่นะครับ ของนี้เยอะอยู่ พยายามใส่คู่มือเรียนรู้ให้ครบสามสิบสองกิกนะครับ ใช้เวลาโหลดนานนิดหนึ่ง ซึ่งสนใจก็แบ่งปันเพื่อให้เรียนรู้นะครับไม่ได้ เป็นกระเจิงพาณิชย์นะครับเพื่อให้เรียนรู้เพื่อให้เราไปพัฒนาฝีมือช่าง ซ่อม นะครับ โอเคนะใครสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับ คู่มือต่างๆเยอะมากมายทั้งเป็นไฟล์วิดีโอและคู่มือซ่อมไว้ใช้อ่านครับไว้เปิดกับคอมพิวเตอร์ สามสิบสองจิก นะครับ แฟลชไดรฟ์ โอเคครับ